สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากรู้ผลสลากกินแบ่งออกนะครับเมื่อวานนะครับ กับผลรางวัลที่ออก เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปด นะครับสองตัวล่างก็เก้าหนึ่งนะครับ ก็จะมาตรวจการบ้านดูนะครับงวดนี้ว่าเป็นยังไงนะครับในชุดสรุปที่สรุปไว้ให้นะครับ ภาพรวมก็หลุดนะครับได้แค่เฉียดนะครับงวดนี้ อันนี้เป็นชุดสรุปบนนะครับ ชุดสรุปบน ที่เลือกมานะครับหลักร้อยสองกับห้านะครับหลักหน่วย ทดทีหลักสิบศูนย์ สอง สาม เจ็ดนะครับ แล้วก็หลักหน่วยหนึ่ง สี่ ห้า เก้านะครับก็เข้ามาเฉพาะหลัก สิบนะครับเลขเจ็ด ที่จับคู่ให้ก็ตามนี้นะครับ ก็ได้แค่เฉียดนะครับ คู่เจ็ด เก้านะครับงวดนี้เพราะว่าหลักหน่วยไม่ได้เลือกเลขแปดมานะครับ เข้ามาเฉพาะหลักสิบนะครับเลขเจ็ดนะครับ แต่ที่เน้นไปเน้นที่เลขสองกับเลขสามนะครับเลขที่ก็เน้นไปที่เลขสามมาที่เลขเจ็ด หลักหน่วยก็ไม่มีเลขแปดนะครับก็หลุดนะครับ สองตัวบนนะครับ ได้แค่เฉียดเฉียดนะครับ หลัก สรุปล่างนะครับสรุปล่าง ที่เลือกมานะครับหลักสิบ หนึ่ง สอง สี่ แปดนะครับหลักหน่วยสาม ห้า หก เก้านะครับ ผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับสรุปล่างก็ มาที่ตัวกลับนะครับ ในชุดเต็มนะครับ ออกสลับนะครับหนึ่งกับเก้านะครับ พอมาที่ตัวตัวกลับนะครับก็ได้แค่เฉียดนะครับ ที่เน้นนะครับจับคู่ให้ก็ตามนี้นะครับภาพรวมก็หลุดนะครับในงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่เข้านะครับสูตร ในหลักสิบล่างสูตรนี้เข้าตรงมานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามชุดนี้นะครับที่ชนกันหนึ่งกับเก้า หลักสิบล่างนะครับเลขเก้า สองสูตรนี้เข้ามาที่ตัวชนนะครับ สูตรที่ได้เลขเก้านะครับ ก็จะมีอยู่สี่สูตรนะครับงวดนี้หลักหน่วย เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมีแค่สูตรเดียวนะครับ เดี๋ยวมาตามชุดนี้นะครับวันนี้สองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ ในชุดสรุปบนนะครับเดี๋ยวมาดูมีสูตรไหนที่เข้ามาบ้างนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยมีอยู่หนึ่งสูตรนะครับที่เข้ามา เลขสี่ หลักสิบเลขเจ็ดนะครับ สอง ก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับหลักสิบบนที่เข้ามานะครับ หลักหน่วยนะครับที่ได้เลขแปดก็จะมี หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนะครับจริงๆสูตร ก็อย่างที่บอกนะครับลงไม่หมดนะครับวันนี้ จริงๆสูตรที่ได้เลขแปดในหลักหน่วยมีอยู่ห้าสูตรนะครับ ตัวที มีอยู่สี่สูตรนะครับที่ได้เลขแปดนะครับก็ดูสูตรหนึ่งแต่ว่าผมไปเน้นที่ เลขคี่นะครับหลักหน่วยนะครับ ก็หลุดนะครับงวดนี้ ส่วนชุดตารางนะครับ ชุดตารางก็ ภาพรวมก็หลุดนะครับงวดนี้เพราะว่า ไม่มีเลขหนึ่งไม่มีเลขเจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออกสี่เจ็ดแปดนะครับสามตัวบนสี่เจ็ดแปด ก็มาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับหลัก สิบ ไม่ได้เลือกเลขเจ็ดมานะครับแล้วก็เลขล่างก็เก้าหนึ่งนะครับก็เข้ามาเฉพาะเลขเก้านะครับก็หลุดนะครับงวดนี้ เดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับงวดต่อไปนะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวงวดนี้คลิปนี้นะครับเรามาตามกับสองสูตรนี้นะครับ สองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างที่ชนกันเก้ากับหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าหนึ่ง หลักสิบนะครับเลขเก้า เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเก่าเดินมา นานนะครับเข้ามายาวนะครับสูตรนี้ ตั้งแต่งวด แรกที่เริ่มเข้ามานะครับที่ออกเก้าสองนะครับยังไม่ผิดแต่เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ งวดแรกที่ลงนะครับ หนึ่งกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคม สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สิบหกสิงหาหนึ่งกันยานะครับเข้ามาก็ห้างวดติดนะครับสูตรนี้ แต่ตัวเลขห้าตัวนะครับเราจะเลือกยังไงนะครับถ้าเอาสูตรนี้สูตรเดียวนะครับถ้ายังเดินต่อนะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าหนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับ เลขเก้า เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้ดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบบนนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้ง หลักร้อย เลขสี่ หลักสิบเลขเจ็ด ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหก สิบท้ายครั้งที่สองเลขเก้า สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าเป็นสามสิบห้านะครับได้เลขห้า เอาตัวท้ายนะครับ สูตรนี้ตัวแรก ลบหนึ่งนะครับ เหลือสี่ บวกสอง นี่หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้านะครับ ทั้งหมด ห้าตัวนะครับ สิบหก กยหกหกนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่าง ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเก่า ที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่เพิ่งลงงวดแรกนะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งกันยา เก้าหนึ่ง สถิติงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออกเก้าเก้านะครับเป็นตัวเลขสี่ตัวยังไม่ผิดเหมือนกันนะครับ ของงวดนี้ สูตรก็สั้นๆนะครับง่ายๆนะครับหลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ หลักแสนบวกหลักร้อยบน งวดนี้หลักแสนก็คือเลขเก้า หลักร้อยบนเลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบสาม ตัวแรกลบสองนะครับ ลบสองเหลือหนึ่ง หนึ่งตัวนี้บวกสาม ก็จะได้สี่ สี่ตัวนี้ให้บวกสี่นะครับ ก็จะได้แปด ลบสองบวกสามบวกสี่นะครับ สามหนึ่งสี่แปด สิบหก กยหกหก จะไปต่อหรือไม่นะครับ กับสูตรหลักสิบ ล่างนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ จะไปต่อหรือเปล่า ตัวที่ชนนะครับ เลขสามไม่มีนะครับ เลขหนึ่งไม่มี มีเลขสี่ เลขหกไม่มีมีเลขแปด ชนกันที่เลขสี่กับเลขแปด สิบหก กยหกหกนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ถ้าทั้งสองสูตรไม่ผิดนะครับตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดตัวชนก็จะผิดนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับในงวดนี้ท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ